พอนั่งทานแล้วก็คิดถึงเนาะ อย่างเมื่อก่อนเนี้ยจะไม่เข้าใจนะว่า อย่าทานไปด้วยทานไปด้วยกินไปด้วยกันนะทุกคน คือเมื่อก่อนเนี้ยจะไม่เข้าใจนะว่า ปกติอะ พุทธเราเนี่ยคือ เราจะพูดถึงว่าห้ามฆ่าสัตว์ใช่ไหม ห้ามฆ่าสัตว์ แล้วก็คือเป็นบาปแล้วคนก็บอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ก็ต้องไม่กินดิถ้ากินมันก็คือเป็นเน้นของการฆ่าใช่ไหมแต่จริงแล้วอ่ะพระเจ้าท่านก็ไม่ได้แบบว่า คือการทานเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติการเกิด การตายก็เป็นเรื่องปกติ คือท่านมองว่าเป็นธรรมชาตินะทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราพูดกันถึงเนี้ยว่า ศีลข้อมันข้อไหนล่ะ ห้ามฆ่าสัตว์เนี่ยมันคือเจตนาในการฆ่า อ่ะฮะคือเจตนาในการฆ่า สมมติถ้าเราทานเราไม่ได้มีเจตนาในการทำอ่ะในการฆ่าเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดศีลห้านะคะเพราะเราไม่ได้อย่าไปมุ่งในเจตนาว่าไปชี้เอาตัวนี้ฉันจะกินตัวนี้อันนี้คือเจตนาฆ่านะอันนี้คือถือว่าผิดศีล ปาณาติปานานี่คือศีลข้อหนึ่งเนาะอ่าฮะ ค่ะ ก็คือเนี่ย อันนี้จะถือว่าผิดศีลเพราะว่าเราไปชี้เฉพาะเจาะจงว่าเราเจตนาที่จะกินตัวนี้เนาะ นะอันนี้เป็นการฆ่าส่วนที่
แต่ว่าไปชี้ในตลาดไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ที่ไหนก็ไม่ได้พี่แต่ถ้ามันตายไปแล้วไม่เป็นไรถ้ามันตายแล้วไม่เป็นไร
เออ ชี้ตอนตายไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่ตอนตายไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าเขาใช่ไหมคือเขาเสียชีวิตไปแล้วอะแล้วเราก็กินเนื้อเขาอันนี้ก็คือได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของตรงเนี้ย เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เลือกนะเพราะว่าท่านเลือกอ่ะท่านก็จะลำบากชาวบ้านอีกอะว่าเฮ้ยเวลาที่ชาวบ้านจะต้องมา ใส่บาตรหรือมา ใส่บาตรทำบุญเนาะก็จะเดือดร้อนชาวบ้านถ้าบอกว่าเฉพาะเจาะจงว่าอันนี้ได้อันนั้นไม่ได้ท่านก็ต้องแบบว่าวิ่งไปตามธรรมชาติว่ามีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นแต่ท่านไม่ได้เจตนาที่จะทำบาปที่จะเป็นการฆ่าหรือว่าจะเป็นการที่ไปรบกวนเนาะ อย่างจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระเจ้าท่านแบบไม่มีอะไรจะทานที่แบบแห้งแล้งมากเลยเนาะ แล้วก็ ไม่มีอะไรจะทานก็จะมีจำชื่ออีกท่านหนึ่งไม่ได้เขาก็จะแบบพลิกแผ่นดินไงเพื่อที่จะ ให้ดินนั้นกลับมาสมบูรณ์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงมาให้ทำนะคะท่านบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นการที่สร้างความเดือดร้อนให้กับสรรพสัตว์ท่านก็ไม่ทำค่ะแล้วก็คือถ้าไปรับบิณฑบาตมาก็ได้ข้าวมาแบบ1กำมืออ่ะอันเนี้ยก็มาทานกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าอะไรที่ถือว่ามีเจตนาในการฆ่าเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการผิดศีลเนาะค่ะเราว่าเวลาที่ครูชมอันนี้ก็ย้อนกลับมาหาตัวเองนะว่าตัวเองไปเรียนจัดการร้านอาหารนะพี่แอนแล้วก็เข้าครัวไปทำทุกอย่างของฟังก์ชันของร้านอาหารทั้งหมดเลยเนาะ แต่พอถามกลับมาว่าตัวเองจะทำร้านอาหารไหมตัวเองจะไม่ทำค่ะจะมีความรู้สึกว่า มันเหมือนเราต้องทำแล้ว ต้องมานั่งบอกว่าวันนี้ฉันขายปลาไปได้กี่ตัวขายกุ้งกี่ตัวขายกุ้งกี่โลขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกว่ารับไม่ได้กับการที่จะทำแบบเนี้ยมันเหมือนว่าเรา หากินกับซากชีวิต <laughs> อันนี้คือทำไม่ได้ของตัวเองใช่พี่แอนคือชมทำไม่ได้เลยนะคือทำไม่ได้แต่ถ้าถามว่าทานยังทานได้อยู่แต่ถ้าจะแบบว่าไปทำร้านอาหารน่ะ
เหรอคิดอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้แบบไม่คิดจะทำเลยค่ะไม่คิดจะทำเป็นอาชีพสุดท้ายเลยมั้ยหรือไม่คิดว่าจะเป็นอาชีพด้วยอ่ะทั้งๆที่ไปเรียนการจัดการร้านอาหารเนาะ แต่ก็บอกได้เลยว่าเป็นอาชีพที่ไม่ทำอ่ะไม่ทำนี่อะไรไหมโคตรเหนื่อยพี่แอน คือมันต้องแต่เช้าใช่ไหมเอาคน cycle อะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเป็นออฟฟิศเยอะใช่ไหม
หาวัตถุดิบ
เช้าไม่ต้องไปจ่ายตลาดแต่เช้าอะจะมืด ใช่ไหม แล้วต้องจบอะ มีกระบวนการในการจัดการใช่ไหมแล้วก็จบเสร็จแล้วจนกระทั่งล้างจาน <laughs> จนจบเขากินเสร็จแล้วกลับบ้านไปแล้วอะ
อืม
เออคือการทำร้านอาหาร คนอื่นอาจจะชอบนะแต่สำหรับครูชมอาจจะไม่ชอบเลยแต่ถ้าไปทานเนี่ยชอบมากนะคะแต่จะให้ไปช่วยในเรื่องของการวางแผนหรือการจัดการอะไรเงี้ยได้เพราะว่าจะเข้าใจในระบบตรงเนี้ยเป็นอย่างดีแต่ถ้าถามให้ทำไหมไม่ทำค่ะ เป็นอาชีพที่บอกว่า no ไม่ทำเด็ดขาด <laughs> เนาะอ่ะวันนี้เราก็ เหมือนนึกอะไรออกก็มาสอนกันนะคะ พร้อมกับว่าทานไปด้วยก็ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วทุกคนค่ะ อร่อยมากก็ใกล้จะหมดแล้วก็ยั่วๆกันไปนะยั่วๆกันไปอันนี้อร่อยมากพี่แอน
สมเป็นอาจารย์ นะ สมนี่มันสมเป็นอาจารย์ชมมี่จริง
ไม่ได้หูพี่แอน อะไรนะเอาความรู้ออกจากหัวให้หมด <laughs> ไม่รู้จะออกหมดตอนไหนนะเรียนเยอะมากเลยเรียนเรื่อง marketing เรียนเรื่องการขายเรียนเรื่อง branding นี่แบบว่าไม่ที่ไม่ใบ cert นะเป็นตึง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 อะนะและไอ้ที่ไม่มีใบ cert อ่ะ อีกเยอะเลยพี่แอน
อืม
ก็อย่านึกอะไรออก ก็เอามาสอนแล้วกันเนาะ แต่วันนี้ อร่อยจริงๆแต่ก็อดไม่ได้ที่แบบว่าพอนึกเรื่องได้แล้วก็ อยากสอนอะ ทำไปทำมานะพี่แอนกินข้าวไปกินข้าวมา <laughs> จะหมดจานเลยตายแล้ววันนี้น้ำหนักขึ้นแน่เลย แต่อร่อยจริงอ่ะอร่อยจริงนะทุกคน
อร่อยก็
ทุกคนไม่รู้จะบอกแล้วทุกคนว่าไงว่ามันอร่อยอ่ะความอร่อยของวันนี้อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์วังเวอร์วังอลังการงานสร้าง อร่อยเวอร์วังงานสร้าง ใช่ไหม
ใช่
ก็ กินเผื่อทุกคนนะ กินเผื่อทุกคนเผื่อว่าทุกคนจะหิว เคยใช่ไหมว่าอิ่มทิพย์อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เขาทำบุญไปให้ไง
<laughs>
เออพี่บอกว่าทุกคนก็ เวลาที่เราจะต้องดูแลใครสักคนอย่างเงี้ยอย่าต้องถึงแบบว่าต้องทำบุญไปให้กันเลยนะทุกคนถ้าตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวกันนะคะ ว่าแล้วสะเทือนตัวเอง <laughs> เดี๋ยวต้องเดินไปรับกินข้าว <laughs> อืมค่ะก็ดูแลท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะเออฮะแล้วก็คือบุญน่ะมันก็ได้แหละอือฮึค่ะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้รับรู้รสเหมือนที่เราทานกันตอนนี้เนาะ อืม อันนี้รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงเหรอพี่แอน
อืม
ชอบมากเลยแกงส้มอันเนี้ย
อืมแกก็ชอบรสชาติอย่างนี้
เนาะรสชาติอันนี้อร่อยมากเลย
กินรสชาติเหมือนกันเลยแสดงว่าเรา
แกงส้ม อันนี้อร่อยมากนะจริงๆทุกคน อืม กินทุกคน
อร่อยจริงแกกินเยอะมากเลยแกงส้ม
อืม เนาะ คลิปนี้เป็นอะไรที่คลิปกินอาหารให้ทุกคนดูนะ เป็นคลิปที่แบบว่ารู้สึกว่าฟินมากเลยนะ อืม ก็บอกว่าอย่างเงี้ยมากินอาหารแบบนี้ค่ะไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดศีล แล้วก็ เพราะเราไม่ได้เจาะจงค่ะมันเป็นสัจธรรมของชีวิตเนาะเวียนว่ายตายเกิด ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฟินเวอร์ในการทานอาหารค่ะ มาแล้ว ไม่ยั่วน้ำลายทุกคนละ ขอยั่วอีกหน่อยแล้วกันนะ ไม่ยั่วแล้วกันไม่ยั่วแล้วกันขอยั่วอีกหน่อยแล้วกันนะ อืม อร่อยสุดๆไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย